นะครับ <coughs> อันนี้คือโคกหนองนาเพิ่นนะครับ หม้องนี้ก็สิเฮ็ดหม้องปลูกบักน้ำบักหยังไป นะครับเนาะความสุขของ คนจัดการพื้นที่เป็นนะครับเนื้อที่สามไร่ส่ำนั้นนะครับ แต่ว่าเงินเข้าซุมื้อเนาะ ขนาดเอ่อกล้วยหอมทองหวีหนึ่งหวีละห้าสิบว่าซั่นว่า บ่พอกันขาย อือฮึมีแต่คนมาซื้อนะครับ ซึ่งมันเป็นเอ่อเกษตรแบบ <coughs> ปลอดสารนะครับผู้ใดก็มักเนาะ นะครับนี่คือ เห็นบ่กล้วยหอมทองเราครับ พู้นอุ้ยกล้วยหอมทองว่ะ พี่น้องเอ้ย หวีละห้าสิบว่าซั่นว่าเอ้าเนาะ นี่เห็นว่าออกกำลังขึ้นมาอีกแล้วครับ เราปลูกอยู่ร้อยต้นครับคิดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้ามันออกพร้อมกันร้อยต้นเนาะ ร้อยเคียนะครับ หรือหวีละห้าบาทเอาหวีละห้าสิบบาท โอ้ยคุณเอาครับเนาะอันนี้คือความสุขนะครับ ของคนจัดการพื้นที่เนาะอันนี้คือจะเป็นหมากน้ำ ลุยกระปนเฮ้ยแซ่บเห็นบ่ มาว่าตัดเอาไปเฮ็ดแนวกินในมื้อเช้าผัดใส่ไข่พะนะโอ้ถ้ามีไก่ไข่คือสิดีเนาะครับเนาะโอ้ยความสุขของคน นะครับเนาะนี่คือโคกหนองนาโมเดลนะครับ ที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับแล้วก็สามารถประยุกต์ใช้ ปรับใช้ในพื้นที่เจ้าของนะครับอันนี้เพิ่นเนื้อที่เพิ่นสามไร่ คิดฮอดเด้อยากไปเฮ็ดเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ปลอดสารนะครับปลอดสาร หนองนาโมเดล โอเคพู้น น้องกำลังเบิ่งอยู่อันนี้คือต้น ต้นข้ามว่าซั่นว่า ขึ้นว่าต้นต้นข้ามเนี่ยโอ้ยนะครับบ่แม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดได้เนาะต้นข้ามเนาะ บ่ยอมผ้ายอมหยัง มีฝีมือจักหน่อยแล้วเป็นภูมิปัญญานะครับ เนาะ อ่าสาไปกล้วยหอมโอ้ยสนุกกินสนุกใช้ นะครับเมื่อคืนเพิ่นว่ามีโซลาร์เซลล์เต็มนะครับงามขนาดเลยนะครับ เนาะอันนี้คือปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ อาซาไป ว้าโอ้ยเอาครับเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ